เนาะ ไม่ก่อนนะ
สวัสดีครับ
ดูพี่ไฟไปเลย
พบกับผม ช่างบีด ครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการอัดก้านโซนิค แบบไม่ต้องถอดเฟือง balancer ครับ เฟือง balancer ยังอยู่ที่เดิม ตอนนี้เขาถอดมาแล้ว
ออกมาแล้ว
ฟึบนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้
เล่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 ก็
โอ้ย
เฟืองพังแน่นอนครับ ถ้าถอดมาเฟือง balancer เป็นรอยแน่นอน ครับ นี่ครับ แบบของผมคือ หาแผ่นเหล็กหนาประมาณ สัก15มิล ก็ได้ครับ สัก10มิลก็พอครับ10มิล แล้วก็เศษเหล็ก ทั่วไปครับ แล้วก็หัวดอกตอกที่ แตกแล้วครับ นี่จะมาทำอย่างนี้
ผมอำลำ
ครับ แล้วก็เอาพวกก้าน
ซื้อโทรศัพท์ใหม่มาเพิ่งรู้ว่าโทรศัพท์มีแอปถ่ายรูปแบบนี้ด้วย
เวฟห รือก้านสกูปปี้ หรือก้านเดิมก็ได้ครับ ที่มันชำรุดแล้วก็เชื่อม
เล่นลง
เจาะรูนะครับ ผมลืมพูดครับ เจาะรูแบบก่อน
อินสตาแกรมก็มีเล่นในอินสตาแกรมน่ะ
เจาะรูให้มันได้ขนาดก่อน
ไม่
เยอะ
ในอันนี้เราน่ะ
ให้ลงกลึงอะไรก็ได้ครับ
ที่หนูเลื่อนไปสุดเลื่อนไปสุดมันมีสติกเกอร์
หรือ มีเครื่องเจาะก็เจาะเลย ครับ
ค่อยกดถ่ายรูปก็มีแต่ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็เซลฟี่แล้วก็ถ่ายรูปแค่นี้กับ
มันจะอยู่ประมาณ
อืม
วิดีโอ
เท่ากับสลักครับ
เห็นไหม
นี่ครับ
ลำ
มันมีสติกเกอร์
แล้วก็เชื่อมเลย เอาก้านที่มันชำรุดนะครับเชื่อมเลย
ก็มี สติกเกอร์เนี่ยใช่ไหม มีแล้วก็จะเลือกเอาว่าจะเอาอะไรสติกเกอร์
แล้วก็ แบบ จะเป็นลักษณะนี้ คือมันจะมาเข้ารูตัวนี้
โอ้ยเขาใส่เสื้อเขียวคือกันเลย
ครับ จะมาเข้ารูตัวนี้ จะยันกับตัวนี้
โอ้ no
ครับ แล้วก็เข้าเครื่องอัด
บลับ
ออกเลยครับ สวัสดีครับ จบแค่นี้ครับ
ทำว่า